สวัสดีครับ ผม Ikkyu San นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ รายการชวนอ่านมังงะ อี พี หก ครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับหนังสือการ์ตูนครับ หนังสือการ์ตูนในตำนานแล้วกันเนาะ เพราะว่ามัน ออกมานานแล้ว นั่นก็คือแขนกลคนแปรธาตุนั่นเอง อ่า Fullmetal Alchemist เรื่องนี้แบบ สนุกมากแบบหลายๆคนแบบจัดให้มันเป็นแบบมังงะเป็นการ์ตูนอันดับหนึ่งอันดับต้นๆหนึ่ง สอง สามในใจกันเลยทีเดียว เรื่องนี้ มีความเป็นมายังไงเดี๋ยว อยากให้น้องๆที่ยังไม่เคยดูเปิดใจเปิดอ่าหรือว่าคนรุ่นผมเนี่ยที่แบบผ่านมันมาแล้วน่ะเปิดใจกลับมาอ่านเปิดใจกลับมาดูใหม่นะครับ โอเคมาอ่านมันเลยในส่วนของเรื่องแขนกลคนแปรธาตุเนี่ยนะครับก็ สำหรับคนที่ไม่เคยไม่เคยอ่านไม่เคยดูเลยแล้วก็ คือแบบลังเลแล้วก็ปล่อยผ่านมาตลอดนะครับ ผมแนะนำว่า เรื่องนี้ควรจะหามาอ่านหรือไม่ก็ไปดูสักครั้งหนึ่ง เอ่อเนื้อเรื่องก็ อ่าเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุเนาะคือแบบ ทุกคนคงเคยได้ยินเกี่ยวกับการเล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนโลหะธาตุอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างหนึ่งเปลี่ยนเหล็กเป็นทองอะไรเงี้ยในอดีตเนาะอย่างที่เคยดู อาจจะแบบเคยดูหนังหลายๆเรื่องเนาะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีเนาะนิโคลัสเฟเมลที่สร้างศิลาอาถรรพ์เนาะ อันนี้ก็มีเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับนิโคลัสเฟเมลอยู่นิดนึงด้วยก็อ่าเกี่ยวกับพวกสัญลักษณ์เนาะ สัญลักษณ์เนี่ยไม้กางเขนเนี่ยแล้วก็มีงูพันเนี่ยเป็นแบบเอ่อในเป็นของจริงเนาะเป็นแบบ สัญลักษณ์เกี่ยวกับเอ่อของนิโคลัสเฟเมล ที่สุสานเขาอะเนาะของจริงและสัญลักษณ์เนี้ยก็คืออยู่หลังผ้าคลุมของพระเอกเนาะอันนี้ หลายๆคนอาจจะรู้กันแล้วแล้วก็สัญลักษณ์อันนี้ก็โบโลโบลอสเนาะที่เป็นงูกินหางเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของการเล่นแร่แปรธาตุ อ่าอันนี้ก็เป็นแบบแก่นแท้เนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะขออภัยด้วยอ่าเป็นดวงตาเนี่ย เรื่องนี้ Fullmetal Alchemist เนี่ยแขนกลคนแปรธาตุเนี่ยถ้าจะให้เล่าตั้งแต่เรื่องเริ่มแรกเนาะ สองพี่น้องเอ็ดเวิร์ดเอริกเนาะก็คือเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ คือเอ่อยังไงดีอะ เอ่อเขาก็อยู่กับแม่เขาอะเนาะอยู่เขาเรียกอะไรเรียกเอ่อบ้านนอกเหรออยู่แบบอยู่ในชนบท เอ่อคือเขารู้แค่ว่าพ่อเขาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็มีหนังสือเก็บไว้เต็มไปหมดเลยแล้วก็เอ่อ เขาก็อ่าเข้าไปในห้องห้องพ่อเขาอะเนาะแต่ว่าพ่อเขาไม่ได้อยู่แล้วเนาะก็คือเขาอยู่สามคน แม่ลูกสอง แอบเขาเนี่ยเอ็ดเวิร์ดกับอ่า อาวเนี่ยเอ็ดเวิร์ดกับอาวเนี่ยเขาก็เข้าไปเล่นในห้องพ่อเนาะแล้วก็เอาหนังสือมาอ่านแล้วก็เรียนรู้วิชาแปรธาตุด้วยตัวเองเนาะตอนแรกแล้วก็แบบเขียน สร้างของเล่นและสร้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามาให้แม่เขาดูแม่เขาชมเนาะเขาก็แบบยิ่งมีความแบบ ภูมิใจอะเนาะเด็กๆคือแม่แม่แบบแม่ชมว่าเก่งก็โอเคเขาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ จนแบบ วันหนึ่งอะแม่เขาแบบป่วย ป่วยแล้วก็เสียชีวิต ทำให้แบบ สองพี่น้องเนี่ยต้องอยู่ลำพังเนาะต้องอยู่ลำพัง อยู่กันสองคนทีนี้เขาก็เหมือนเคว้งคว้างแหละคือแบบไม่รู้จะทำอะไรเนาะเขาก็แบบอยู่ๆพระเอกเนี่ย เอ็ดเนี่ยเอ็ดเขาก็แบบเฮ้ยเรามาชุบชุบชีวิตแม่กันดีกว่าอะไรเงี้ยเอ่อ คือเขาเก่งมากเนาะเขาก็แบบเอ่อเขียนสูตรค้นคว้า เอ่อในการชุบชีวิตมนุษย์ขึ้นมาเองเลยนะแบบค้นคว้าแล้วก็เขียนเขียนขึ้นมาอะไรเงี้ย กันสองคนเอาสัดส่วนเอ่อ ที่จะเอาสัดส่วนที่จะผสมและเปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์เนี่ยคือเขาก็เตรียมไว้หมดแล้วเนาะ พวกเลือดพวก ดี เอ็น เอ ของตัวเองเนี่ยที่แบบจะสื่อถึงแม่เขาอะไรเงี้ย เอ่ออาจจะต้องเล่าเล่าใจความนิดนึงคือการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเสกอะไรขึ้นมาได้เลยเนาะมันเขาเรียกมีกฎกฎของความเท่าเทียมคือคุณอยากจะได้อะไรขึ้นมาสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณต้องมีการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม อย่างเช่นคุณ คุณอยากจะสร้างน้ำ น้ำอะไรอะน้ำน้ำโค้กเหรอโค้กเป๊ปซี่อย่างเงี้ยคุณมีน้ำเปล่าคุณจะต้องมีแบบส่วนผสมน้ำตาลผสมมาด้วยแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่ง ที่มันมันพร้อมในกลายเป็นโค้กอะคุณก็เอามาตั้งไว้แล้วคุณก็เสกอ่าแปรธาตุมันให้มันกลายเป็นอย่างหนึ่งคือคุณต้องมีสิ่งหนึ่งที่เท่าเทียม กับสิ่งหนึ่งก่อนแล้วคุณถึงจะแปลแปรธาตุมันได้เนาะประมาณนี้ อ่าเอ็ดกับอาร์เขาก็เอาอุปกรณ์ทุกอย่างเนาะอ่า ที่จะพร้อมจะสร้างมนุษย์เนี่ยออกมาแล้วเขาก็เขียนวงแหวน ใส่เลือดตัวเองลงไป แล้วแบบอ่าแรกๆไปธาตุปุ๊บขึ้นมาทีนี้แหละคือ คือเหมือนมันก็ผิดพลาดเนาะคือมันไม่สามารถสร้างสร้างวิญญาณของแม่มาได้แล้วอย่างเงี้ยทีเนี้ย มันมีกฎคือถ้าเกิดว่า เราเราทำเราทำเงี้ยแล้วแบบอ่าสิ่งที่เราจะเอาไปแลกเปลี่ยนมันไม่พออะไรเงี้ยมันก็จะแบบโดนเอาไปอย่างเงี้ยนะ คืออาอะน้องชายอะก็เลยโดนเอาเอาทั้งร่างและวิญญาณไปเลยเว้ยเอาแล้วแบบหายไปเลยแบบโดนแก่นแท้ดึงไป ดึงไปปุ๊บทีนี้แบบ เอ็ดเขาก็โดนเนาะเอ็ดเอ็ดเขาก็โดนเอาขาไปอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเหมือนเขาเห็น เข้าไปเห็นแก่นแท้ เขาแบบเออเขาก็กลับออกมาได้แบบโดนดึงไปเหมือนกันแล้วเขาก็กลับมาได้แบบเออเขาก็เล่นแร่แปรธาตุเอาวิญญาณน้องตัวเองอะใส่ลงไปใน เสื้อเกราะ อ่าดึงวิญญาณ น้องมาแล้วแลกกับแขนตัวเองเนาะ เอ่อผูกวิญญาณน้องเข้าไปในในหุ่นเกราะเนี่ย ทำให้น้องออกมาแบบกลับมามีชีวิตได้แต่ว่าใช้แบบไม่มีร่างแล้วใช้เป็นแบบหุ่น อยู่ในหุ่นตลอดเวลาอย่างเงี้ย เออ แล้วแค่เนี้ยแบบ เออมันมันมากอันนี้คือตอนแรกเนาะคือช่วงแรกๆที่แบบเขาเล่าเล่ามา ถ้าดูในอนิเมะอะมันมันจะมีสองภาคเนาะสองภาคเก่าภาคแรกอะปีสองพันกว่ามั้งสองพันสามมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ภาคเก่าเนี่ยคือ มันเขียนมาตอนแรกๆอะเขียนตามมังงะแต่เนื่องจากมังงะเขียนไม่ทันอนิเมะเพราะช่วงนั้นอนิเมะมันดังมากอนิเมะมันก็สร้างเนื้อเรื่องของตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ก็คือจบไม่เหมือนมังงะเนาะ สุดท้ายในประมาณอีกแบบ สี่ห้า ปีให้หลังเนี่ยเขาก็ออกมาเป็นแบบ Fullmetal Alchemist Brotherhood เนาะที่เป็นแอนิเมชันอะ เอ่ออันเนี้ยก็คือจบสมบูรณ์เหมือนมังงะเลยโอ้โฮมันโคตรโคตรสนุกเลยนะแบบว่า เออมัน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 มากอะคือแบบมันมีการเล่นแร่แปรธาตุแบบเออ นักเล่นแร่แปรธาตุน้ำแข็งนักเล่นแร่แปรธาตุเพลิงอะไรอย่างเงี้ย มีแบบพวก โฮมุนครุสที่ไม่ใช่มนุษย์อะไรอย่างเงี้ยเออ แบบ สองคนเนี่ยเขาก็พยายามแบบผจญภัยไปเรื่อยแล้วหาคำตอบว่าเฮ้ยเขาจะหาเอาร่างกายของเขาเนี่ยกลับมาได้ยังไง แบบแล้วแบบไปเจออาจารย์แบบอาจารย์แม่งก็แบบก็เก่งอีกเอออาจารย์เป็นผู้หญิงเนาะแบบโคตรเก่งเลยแล้วก็สอนวิชาให้อะไรเงี้ย อาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ เอ่อ เวลานักเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยเวลาเขาจะทำอะไรขึ้นมาเขาจะต้องมีวงแหวนเนาะมีวงแหวนเขียนวงแหวนก่อนเขาถึงจะเล่นแร่แปรธาตุได้ วงแหวนเวทแต่ว่าอาจารย์เขากับเขาเนี่ย คือแบบไม่ต้องใช้วงแหวนเวท อ่าแต่ว่าเดี๋ยวอาอะเอ๊ยอากับเอสเนี่ยทีหลังจะมารู้ทีหลังว่าเฮ้ยทำไมอาจารย์ถึงไม่ได้ใช้เพราะว่าเขาก็มาพิสูจน์มารู้เหมือนกันว่าเฮ้ยตัวเขาเองก็ไม่ต้องใช้วงแหวนเวทก็ทำได้ สุดท้ายมันก็แบบนึกขึ้นได้อ๋อ อาจารย์ก็คงเคยแบบผ่านอะไรมาเหมือนเหมือนกับตัวเองอะเนาะ เออแบบมันสนุกมากเรื่องเนี้ยแบบมันมีเรื่องเล่นแร่แปรธาตุมันมีเรื่องการเมืองเพราะว่าเอสกับอาร์เนี่ยมันเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของทางการเนาะ เออแบบแล้วพวกทางการเนี่ยแบบเดี๋ยวแม่งก็มีโฮมุนครุสมีปีศาจมีคนชั่วเข้ามาแบบเออมาแทรกซึม พระเอกกับอ่าฝั่งคนดีเนี่ยก็ต้องแบบไปรวบรวมสมัครพรรคพวกรวบรวมแบบ ใช้วิธีการอะกลยุทธ์ทหาร แผนวางแผนอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยบางทีก็แบบตลบหน้าตลบหลังเฮ้ยมันมันมากเรื่องนี้แบบถ้าใครยังไม่เคยเคยอ่านเคยดูนี่แบบ ต้องดูต้องหามาอ่านให้ได้แล้วอะแบบ เออมันมันสนุกมากเนาะ แต่เออก็เชื่อว่าหลายคนก็คงดูไปแล้วแหละแต่ว่าอีกก็อยากจะชวนอีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นส่วนน้อยนะที่ยังไม่เคยอ่านเนี่ย เปิดใจอ่านเลยต่อให้มันเป็นมังงะอ่าเก่าสักหน่อยเนาะอาจจะเป็นน้องวัยรุ่นรุ่นใหม่ๆเงี้ยคืออยากจะให้ลองลองอ่านมาไหนๆก็แบบเนี่ย สยามอินเตอร์เขาก็ reprint แล้ว เล่มหนึ่งก็เก้าสิบบาทเนาะ ถามว่าแพงไหมเหรอ ก็น่าจะพอซื้อได้มั้ง เพราะว่า มัน มันเล่มมันก็ดีเนาะ พิมพ์ดีอะ เออ กระดาษก็ดี นี่ดู หน้าปกก็ มีแบบ มี <laughs> มีกวนเนาะแบบ จับนักเล่นแร่แปรธาตุตัวเป็นๆได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย เออ ถามว่า ทำดีไม่ดีนะ อันนี้แบบตอนแรกกะว่าจะไม่แกะแต่ว่าแบบ เอ้ย อยากจะเอามา ไหนๆก็ซื้อมาแล้วแหละ ก็เอามาใช้ประโยชน์หน่อยก็คือแบบเอามาชวน เพื่อนๆอ่านดีกว่า คือแบบ ลายเส้นดีนะ ดีเนี่ย ดูดิ อย่างเท่ คือแบบ อืม ตัวละครแบบมีเอกลักษณ์ดีเนาะ บาง บางฉากก็น่ารัก บางฉากก็ฮา บางฉากก็ซึ้งแบบ ในเรื่องมันโคตรดีอ่ะ มันแบบมีแบบ มันไม่ได้แบบสู้อย่างเดียวเนาะ มีการวางแผน มีการใช้กลยุทธ์ มีเรื่องใช้ชีวิต ในแต่ละวัน มีความผูกพัน มีการช่วยเหลือคนนั้นคนนี้แบบ อืม เรื่องเนี้ยดีมากๆแล้วมันครบแบบหลายคนอ่ะ จัดให้เป็น มังงะ อันดับหนึ่ง หรืออันดับต้นๆในใจเหมือนกันนะ คือแบบอยากจะให้ทุกคนลองดู ลองอ่านหา อ่านหาเปิดดู ซื้อครับ พยายามซื้อ ก็ สวยดี ตอนนี้ก็ออกเล่มหนึ่งละ สยามอินเตอร์มา เดี๋ยวก็น่าจะออกมาเรื่อยๆเนาะ เอ่อ ชวนกันอ่านนะครับ ชวนอ่าน ชวนอ่าน เรื่องนี้พลาดไม่ได้ ก็ เป็นแบบหนังสือ มังงะเล่มหนึ่งเนาะ ในใจเนาะ ที่แบบ ผมก็ดูอนิเมะวนไปเรื่อยๆเนาะ บางครั้งแบบ เอ่อ คิดถึงก็ดู เมื่อเช้าก็เพิ่งดูไปเนาะ ก่อนที่จะมารีวิวเนี่ย ก็ดูไป ไปใหม่ ไม่กี่ เอ่อ สี่ห้าตอนเนาะ ก็สนุก แบบสนุกมาก สนุกมาก อยากจะให้ดูเนาะ ใคร อยากดูก็ไปหาดูเนาะ ในช่องทางถูกลิขสิทธิ์ แล้วก็มังงะก็ ไปซื้ออ่านเนาะ ที่สยามอินเตอร์คอมิกวันนี้มีวางแผงแล้วนะครับ